นี่ครับผมกับ Xpander Pro แต่งหนักจัดเต็มมาอีกแล้ว
อื้อหือ
คันก่อนเราแต่งหนักจัดเต็ม
อ่า
แต่งหนักจัดเต็มขั้นกว่า
อ่า
มีอยู่คลิปหนึ่งฮะแต่งหนักจัดเต็มแบบต่อยอดนี่มาแล้วครับคันนั้นคือเขาเรียกว่าดังเป็นพลุแตกเลยนี่ต้องบอกงี้ครับ
เออ และคันนี้ อ่า
คือผมเชื่อว่าการแต่งแบบนี้ถูกใจใครหลายคนแล้ววันนี้กำเนิดเกิดขึ้นอีกหนึ่งคันกับแต่งหนักจัดเต็มรุ่นต่อยอดครับผม
ปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท
รถคันนี้นะครับเป็น Xpander Cross HEV สีขาวครับผมแต่ลูกค้าขอ request ครับหลังคาสีดำแบบนี้นี่จัดมาแล้วนะครับขาวหลังคาสีดำนะครับและซึ่งรุ่นนี้นะครับ ไม่เสียงพอดีเขากำลังเจาะอยู่เมื่อกี้เสียงเจาะเสียงเจาะอ๋อพอดีเขาเจาะอยู่ครับอ่ะต่อเนื่องเลยนะครับคันนี้นะครับหลังคาสีดำรถสีขาวตัวอักษรด้านหน้าเราเล่นเป็นสีดำกระจังหน้านะครับของรุ่น
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
Cross โครเมียมเล่นเป็นสีดำแบบนี้แล้วตัดด้วยเส้นสาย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 สีโครเมียมและที่สำคัญนี่เห็นนี่ไหม
อะไรครับสามเหลี่ยมทองคำ
เฮ้ยผิดด้านนี่
อ๋อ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 
โลโก้นี่โลโก้มิตซูบิชิต้องโลโก้อย่างนี้ โลโก้มิตซูบิชิครับสีโครเมียมเป็นไงครับดำดุหรูหรา ถัดลงมาด้านล่างกับชุดแต่ง Sport Rider Generation 1 นี่รถชุดแต่งชุดนี้นะครับหลายคนครับมาหามิวแล้วบอกว่าพี่ต้องการชุดแต่งติ๊กถูก
เออ
มาแล้วติ๊กถูกแบบนี้เลยซึ่งเจ้าตัวติ๊กถูกเนี่ยครับมีทั้งซ้ายและขวา เป็นไฟ daylight ครับผมนี่เมื่อรถสตาร์ทปุ๊บไฟทำงาน daytime ทำงานไฟหน้าทำงาน สวยมากนี่ชุดแต่งตัวนี้ครับดั้งเดิมเขาเป็นสีดำด้านครับแต่ในเมื่อเรามาสายเงาแล้วไงชุดแต่งจัดดำเงาครับตัดด้วยเส้นบลอนแบบนี้แล้วก็อยู่ด้วยกับรถสีขาวนะฮะดูคุมโทนดูเท่มากเลยตอนนี้นี่เจ้าของรถแอบยิ้มกุ้มกิ่มเลยนั่งดูคลิปเนี้ย <laughs> และในรถคันนี้นะครับนอกจากการทำหลังคาดำของเรานะครับเราทำ3ด้านนะมีซ้ายมีขวามีหลังคาครับยาวไปถึงสปอยเลอร์
อืม
และเรายังมีหูกระจกด้วย
อ่า
ซึ่งหูกระจกเนี่ยเราก็ทำสีดำด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราทำครึ่งคันเนี่ยเขาเรียกว่าเสา A เสา B เสา C ยาวไปยันตูดเป็ดเงี้ยครับ เก็บครบ ในรถคันนี้นะครับด้านท้ายสปอยเลอร์เดิมเขาเนี่ยสวยอยู่แล้วครับแต่เราไม่พอใจไงเราก็เลยใส่สปอยเลอร์ของรุ่น
อืม
Nexter เข้าไปเป็นสีดำล้วนแบบนี้ครับตูดจะงอนสวย เข้าโค้งชะโอดจะเอวอย่างนี้ อะไรเนี่ย สปอยเลอร์เนี่ยจะดูตูดเป็ดดูสวยครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบทรงสปอร์ตนี่คือตัวที่แนะนำเลยครับผมแล้วสำหรับคันนี้นะครับชุดแต่งด้านท้ายก็ทำสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะเป็นท่อโครเมียมท่อเหลี่ยมสวยๆแบบนี้นี่รถคันนี้นะครับนอกจากความสวยแล้วมันต้องได้เรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายด้วยเรามาดูประตูท้ายกันเลยดีกว่ารถคันนี้นะครับแค่เราสัมผัสแบบนี้แตะแตะอย่างนี้
เอ้ยแต่ไงนะครับ
ประตูท้ายแตะอย่างนี้ครับ
อ่า
ประตูท้ายเนี่ยเปิดแบบ
จะค่อยๆแง้มออกมา
เปิดไม่ใช่แง้ม
อ๋ออ๋อ
เปิ
อ่าเปิดมา
ดขึ้นแบบ smooth
อ่า
แบบนี้เลยและนี่คือประตูท้ายไฟฟ้ารุ่นท็อปสุดนะครับรุ่นพรีเมียมกล่องทองแท้
อ่าฮะ อืม
บอกเลยเรากล้ารับประกันให้ถึง2ปีไม่ดีได้ไงนี่ต่อมานะครับนอกจากประตูท้ายไฟฟ้าแล้วเรามาดูที่หูกระจกด้านข้างครับ
อ่า นี่
ทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมฮะว่าเราเปิดไฟเลี้ยว จะมีแสง
ปิ๊บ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 เออ
เพราะมันมีไฟที่หูกระจกไง
อ่า
ไม่ใช่สิ่งที่เราจะพูดคือระบบ
อ่า
blind spot ครับหรือระบบเตือนมุมอับสายตาเมื่อไหร่ที่มีรถอยู่ในมุมอับสายตาที่หูกระจกครับจะมีระบบเตือนมุมอับสายตาหรือเราจะเรียกว่าระบบ blind spot นั่นเองเจ้าระบบ blind spot นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ของเรานะครับเป็นรุ่นล่าสุดเลยก็คือถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวจะมีแสง
อืม
มีแสงแง้มออกมาแ
อ่าเงี้ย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 แง้ม
ต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวครับแล้วมีรถในมุมอับสายตาจะมีทั้งแสงและเสียงดังปิ๊บปิ๊บแจ้งเตือนเราด้วยเป็นไง
อืม
โอ้โหนอกจากความสะดวกสบายความปลอดภัยก็จัดครับผมทีนี้ครับลองขยับเข้ามา
อ่ะ
อยู่ในรถแล้วกันนี่จอหน้าเป็นไงครับคันนี้ครับจัดให้แล้วจอหน้า Android ขนาด 13 นิ้วนะครับความคมชัด 2K ครับผม 1980 ครับบอกเลยครับว่าคมมากคมจนนั่งดูแล้วเลือดไหลอ่ะ
ยังไงอ่ะ
มันคมไง
โอ้โหมันคมกริบขนาดนี้
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับความเร็วยังเพิ่มจากของเดิมอีก 2 เท่าด้วยดังนั้นนี่สุดยอดเลยสำหรับจอตัวนี้นะครับและนอกจากจอหน้านะครับที่ดูหนังฟังเพลงได้เรายังมีจอเพดานเพิ่มเข้ามาให้แบบ
อ๋อ
14 นิ้วนะครับเพียงแค่ใช้มือกดปุ๊บนี่เป็นไง จอก็ค่อยๆแง้มอีกแล้ว
แง้มอีกแล้วเหรอ
แง้มอีกแล้วออกมาอย่างนี้เป็นระบบ Smooth and Slide ครับผมนี่เพียงแค่สัมผัสเขาก็เปิดให้เราเองและที่สำคัญนะครับในรถคันนี้นะครับเราติดตั้งกล้องรอบคันหรือกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยแล้วครับเจ้ากล้องนี้นะครับเห็นภาพรอบคันจากมุมสูงเข้าจอดเข้าถอยเห็นหมดเป็นไงครับคมชัดปลอดภัย
เฮ้ย คือมองทะลุหลังคามาเลยว่างั้นเถอะ
ใช่มองจากดาวเทียมลงมาเลย
อ๋อไม่ใช่
และที่สำคัญกล้องทั้ง4กล้องบันทึกภาพให้ด้วยนี่
นี่
หมดปัญหานะครับว่ามีกล้องหน้ามีกล้องหลังใช่ไหมไม่ใช่มีกล้องซ้ายกล้องขวาให้ด้วยนี่สำหรับรถรุ่นนี้มิตซู
อ๋อ
JMC จัดให้แล้วครับผมถ้าเรามองลงด้านล่างนะครับเราจะเห็นพรม VIP ตัวนี้นะครับเป็นพรม VIP แบบ 7D นะครับนอกจากมีตัวพรมแล้วเป็นสีดำด้ายดำเรายังมีตัวไวนิลให้ด้วยเจ้าไวนิลตัวนี้ครับทำหน้าที่ดักฝุ่นโดยตรงเลยครับไม่ให้ฟุ้งออกไปข้างนอกนะผมให้ฟุ้งอยู่แค่ข้างในครับ
อ่า
ไม่ใช่ครับให้ฟุ้งดักไว้ข้างล่างเพื่อให้เราเอาไปทำความสะอาดครับและนอกจากของพวกนี้นะครับเรายังตกแต่งด้วยตัวโลโก้คิ้วกันศาสตร์
ดีแล้วแหละ
scuff plate หรือแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะครับที่เป็น 4 จุดแบบมีจอบอกตัวเลขครับผมบอกตัวเลขครับเวลาเราถอยครับเราจะเห็นเลยครับว่าอีกกี่เมตรถึงจะชน เพิ่มความมั่นใจ จะได้ถอยได้อย่างปลอดภัย
เออ
สุดยอด
เออ
เป็นไงครับกับ Xpander รุ่นโปรแต่งหนักจัดเต็มคันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ตามหาโปร Xpander ดีๆ เด็ดๆ แล้วสำหรับคนขายหน้าตาเผ็ดๆ แบบนี้นะครับ นึกถึงมิตซู JMC ครับผม พูดไปก็อายไป โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทนะครับ หรือลูกค้าต้องการดาวเท่าไหร่ ทักหาพวกเรามิตซู JMC เราจะแนะนำโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านั่นเองครับสำหรับวันนี้ใครสนใจแบบนี้แค่พิมพ์คำว่าโปรแต่งหนักจัดเต็มเรา ทักหาทันที สวัสดีครับ